นิทานเรื่อง การผจญภัยของลิลลี่และป่าแห่งแสง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ท่ามกลางหุบเขาและป่าไม้เขียวขจี มีเด็กหญิงชื่อลิลลี่ เธอเป็นเด็กที่มีหัวใจอ่อนโยน รักธรรมชาติ และชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เช้าวันหนึ่ง ลิลลี่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าป่าอันสดใสใกล้หมู่บ้านดูหม่นหมอง ดอกไม้ไม่ผลิบาน นกไม่ร้องเพลง และแสงอาทิตย์กลับดูจางลง ลิลลี่จึงทำเสียงเศร้าว่า ทำไมป่าถึงดูเศร้าแบบนี้นะ เหมือนทุกอย่างกำลังจะดับแสงไป ทันใดนั้นเอง กระต่ายสีขาวตัวหนึ่ง กระโดดมาหาเธอ เขาชื่อว่า มิลโล และที่น่าประหลาดใจคือ เขาสามารถพูดได้ด้วย มิลโลพูดว่า เธอก็สังเกตเหมือนกันใช่ไหม แสงของป่ากำลังจะหายไปแล้ว ลิลลี่ว่า เกิดอะไรขึ้นหรอมิลโล มิลโลบอกว่า มีบางสิ่งมืดมนกำลังกลืนกินป่าแห่งนี้ ถ้าไม่ทำอะไร ทุกชีวิตจะตกอยู่ในความมืดตลอดกาล ลิลลี่จึงตัดสินใจออกเดินทางไปค้นหาความจริงที่แท้จริง
ลิลลี่และมิลโลเริ่มต้นการเดินทางผ่านแม่น้ำใสไหลริน ผ่านต้นไม้สูงใหญ่ และดอกไม้ที่โรยราเพราะไร้พลังแห่งแสง ระหว่างทาง พวกเขาพบสัตว์ป่าหลายตัวที่กำลังเศร้า เช่นกวางน้อยที่ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กวางน้อยกล่าวว่า ไม่มีแสง เราก็ไม่มีความสุข ไม่มีอาหาร ไม่มีพลัง ลิลลี่พูดว่า ไม่ต้องห่วงนะ ฉันสัญญาว่าจะเอาแสงกลับมาให้ทุกคน คำพูดนั้นทำให้สัตว์ทุกตัวมีประกายแห่งความหวังอีกครั้ง
ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในป่า จนมาถึงต้นไม้โบราณสูงเสียดฟ้า ที่นั่นมีนกฮูกผู้เฒ่าอาศัยอยู่ เขาเป็นผู้เฝ้าความลับของป่า นกฮูกมองลิลลี่ด้วยสายตาลึกซึ้ง แล้วเอ่ยเสียงทุ้มช้าๆ พลังแห่งแสงถูกขโมยไปโดยเงามืด สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความกลัวและสิ้นหวัง มันซ่อนแสงไว้ในหุบเขาแห่งความมืด หากเจ้าต้องการคืนแสง เจ้าต้องผ่านบททดสอบทั้งสาม บททดสอบเหรอคะ หนูจะทำมันให้ได้
มิลโลบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ สะพานไม้ผุพัง ทอดข้ามแม่น้ำเชี่ยวกราก เงามืดปรากฏขึ้นบนผิวน้ำ พยายามทำให้ลิลลี่หวาดกลัว จนไม่กล้าเดินต่อ เงามืดว่า เจ้าจะไม่มีวันข้ามไปได้ กลัวสิ กลัวสิ ลิลลี่ตอบไปว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว เธอจับมือมิลโลแน่น แล้วก้าวข้ามไปได้สำเร็จ ภายในถ้ำมีเงาสะท้อนของลิลลี่เอง เงานั้นพยายามล่อลวงว่าเธออ่อนแอและไร้ค่า เงาสะท้อนว่า เจ้าทำอะไรไม่ได้หรอก เจ้าคือเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น ลิลลี่ว่า ความจริงอยู่ที่หัวใจ ไม่ใช่ภาพลวงตา ทันใดนั้น แสงสว่างก็ส่องออกจากภายในตัวเธอ ทำให้เงาสะท้อนแตกสลาย ท้องฟ้ามืดสนิท ลมแรง เสียงหัวเราะเย็นเยือกของเงามืดดังขึ้น เงามืดว่า เจ้ามาไกลเกินไปแล้ว แต่ที่นี่เจ้าจะไม่มีวันหนีแสงกลับไปได้
การต่อสู้ระหว่างแสงและเงาเริ่มขึ้น เงามืดปลดปล่อยพลังความมืดมิด กลืนกินทุกสิ่ง แต่ลิลลี่ไม่ถอย ลิลลี่พูดว่า ความหวังและมิตรภาพแข็งแกร่งกว่าความมืดเสมอ
แสงแห่งชีวิตกลับคืน ป่ากลายเป็นสีเขียวสด ดอกไม้บานสะพรั่ง หิ่งห้อยเต้นรำบนท้องฟ้า สัตว์ทุกตัวร้องดีใจและล้อมรอบลิลลี่ เธอทำได้จริงๆ ลิลลี่ ป่าแห่งแสงกลับมาแล้ว ไม่ใช่แค่ฉัน แต่เป็นเพราะความหวังและมิตรภาพของทุกคนต่างหาก และนับจากวันนั้น ป่าแห่งแสงก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพราะหัวใจที่กล้าหาญของเด็กหญิงคนหนึ่ง และเพราะทุกคนเชื่อมั่นว่า แสงแห่งความหวังไม่มีวันดับ